ญาติโยมนะครับ
คำเจ้าวัดเชียง
เริ่มแล้วครับ
เพื่อ
บานได้
พิธีการสู่ขวัญนะครับ
เป็นประธานในการจุดเทียนชัยมงคลณขันบายศรีขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ความอดทนด้วยเนาะ เป็นการให้ได้มีสตินะครับการดำรงชีวิต ว่าความเป็นตุ๊กเป็นพระเป็นจะได้นะ พอเหตุใดญาติโยมบางครั้งญาติโยมอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะเวลาตุ๊เจ้าพระเณรบิณฑบาตเหมือนยังใส่เกลือนี่นะเนาะ ญาติโยมอาจจะเคยตั้งคำถามเหมือนกันนะ อันเขายังใส่เกลือไหนเนาะอันตุ๊เจ้าเหมือนทอดเกลือไหนเนาะถอดรองเท้าเหมือนบิณฑบาตนี่นะ เพราะในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ท่านเนี่ยญาติโยมครับ ก็ได้ว่าสมัยก่อนของประเทศอินเดียอย่างน้อยสุดนี่เปิ่นบ่มีนอกเปิ่น รองเท้าว่ามันอาจจะหายากประการแรกประการที่สองก็คือว่าพระพุทธเจ้าเปิดมีพระปีชาญาณ เปิดได้พอการว่า ว่าองค์ตีนสมมตินะครับเท้าของคนเราเนี่ยมันเป็นจุดรวมประสาทญาติโยม เวลาเราเดินไปในหย่ำมาหินก้อนน้อยๆนะครับมันเป็นการนวดฝ่าเท้าครับ
ขอพระคุณยังความเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิจิตรพิพัฒนโกศลด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอเชียงคำด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
อ่ะ มันนวดฝ่าเท้ามันเดินไปอะครับมันก็จะทำให้เลือดลมมันเตียวดีอะญาติโยมเนาะอ่ะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันจะบ่มี
สา ธุสาธุสาธุสาลีสาสาลียาใจในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีเป็นวันสาลีสัพพะชัยมังคลคาถาอันประเสริฐ
ถ้าเป็นคนจีนเปิดห้องว่ามันจะได้รับพลังหยินจางญาติโยมเนาะ หยินแปลว่าเย็นหยางแปลว่าอุ่นเจ้าจัง เวลาเดินไปอ่ะมันจะได้สัมผัสกับ
เรื่องล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้หมายมีเจ้าเก่า
ย่ำ อ่าหยอดยาเหมือนเจ้าก็ดี
สามณะสัทธาแม่มูลสัทธาสามณะสัทธาหมายมีคณะสงฆ์อำเภอเชียงคำนำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิจิตรพิพัฒนโกศล
นะเดินบิณฑบาตนะครับญาติโยมจะทำให้สุขภาพดีนะ อันนี้มันเป็นที่นะครับหลักการด้วยวิทยาศาสตร์ของพระพุทธองค์ท่าน ก็เพื่อต้องการให้
ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอเชียงคำพร้อมด้วยเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกตนทุกองค์หนภายนอกหมายมีคณะสัทธา
ภิกษุของเจ้ามีสุขภาพที่ดีเนาะ อนุโมทนากับแม่น้อยคอยหลังเด้อแม่เด้อ ได้ออกมาบ้านไหนเนาะได้รวมสมทบมาที่หนึ่งร้อยบาทครับ
เท่าแก่พ่อแม่พี่น้องอุบาสกะอุบาสิกายิ่งใจผู้เป็นบิดามารดาพ่อแม่พี่น้อง
มีคุณโยมไผ่หอมนางนะ รวมสมทบแถมหนึ่งร้อยบาท มีคุณโยมธนากรชนะพีนะครับ
ผู้ป้าอาทั้งหลายก็ได้พากันตกแต่งห้องน้อมมายังขันใบสีในการต่อไปบัดนี้ผู้ข้าขอ
รวมสมทบแถมหนึ่งร้อย ขออนุโมทนาสาธุโยมพ่อโยมแม่เด้อครับผม
สู่เขาเอากวนกูแก่แห่งห้องอาลังเจิญเยายังสามสิบสองขวัญเจ้าแม่นว่าสามสิบสองของพระนาคเจ้าทุกอาตนทุกองค์จุผู้จุคนไปตกอยู่ที่สถานนาคที่ใดที่ไกลที่ไกลที่สะวันตกวันหนอของไต้หนเหนือมังคะหนตั้งป่าไม้จอมดอย
อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการบิณฑบาตนะครับ จะได้ทุกคุณเจ้า ญาติโยมทั้งหลาย พอจากนอกเหนือจากนั้นก็ในช่วงกลางวัน
แม่น้ำลำธารอากาศกังหาวปัตภีแผ่นดินดังอันก็ดีได้สะดุ้งตกใจแต่
ก็จะมีการทุกเดินจงกรมด้วย เดินจง
สัมพุทธัสสะ พุทโธ มังคลาสัมพุทโธ สัมพุทโธ ติบาทุตโม พุทธมังคลมา ค มาสัมปะตุขาปะมุน จะเล ธัมโม มังคลาสัมพุทโธ คัมมิโลโทนันโสอนุงธัมมามังคลามา กัมมาสัมปะพญา ปะมุญจะเล สังโฆ มังคลาสัมพุทโธ ทักขินโย อนุตตโร สังฆมังคลมาธัมมา สัมปะโลกา ปะมุญจะเล อา ติมาสมิงกาเยเกสาโลมานาคาดันตา ตาโจมังสังนาลุวันนีอาทิมิงจังวังกังหันตยังยังกันนังยิโลมากังปิหากังปัปพะสัง อันตังอันตาคุณังโอราลิยังกาลิสังปิตังเสมังปุงโกโลหิตังเสโรเมโรอาสุวาสาเกโล สิงคาลิกาลาสิกามุตังมันดาเก มัทลงกันติตวา ติงสากาโล อา จาใจโส อาจาใจโย ขึ้นนั่งแต่งแก้วผ้าแป้วหงผ้ายามันสาปามังการกังอันที่ยิง ตามจึงกล่าวไว้ว่าเป็นวันดีผู้ข้าขอไขว่าดีไปโจดโจดเจ้าเจ้าก่อนจะเรียกวันลูกแก้ว ตนพาเสริฐขอกล่าวกำเนิดกฎหมายแห่งคนตั้งหลายตั้งหนุ่มตั้งเขา ปาทามาเก้าหัวตีเมียอินทรีเจ้าเจ็ดลูกกบทวนผูกมังไม้ปาทาวีโพเตโจวาโยธาตั้งสี่เจ้ามาตั้งตีในต นเอาปาฏิสนก่อตั้งจิตลูกนั้นบ่แตกพินา เข้าสู่ศีสาแห่งพ่อได้มวลหามวลเร็วไว้ปรากฏอยู่ในบ่อดินเป็นดังน้ำช่วยจิ้นอยู่ได้เจ็ดวัน ธาตุสี่ขันธ์ผสมถูกส่วนในตนชื่อว่าเอาปฏิสนธิกำเนิดก่อตั้งเป็นตัว สิบห้าวันบ่มองมัวมนเศร้าลูกเต้าเองเม็ดเองจันมีสีสันเลี้ยงคุณเงินน้ำมันงากระดัง